นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้คุณสามีก็ ทำอะไรอยู่คะ สวัสดีค่ะโมนามู
สวัสดีครับ
What are you doing? แพ็ค
แพ็ค
ข้าว
ข้าวแพ็คข้าว
ครับ
ทุก
แพ็ค
ทุกถุงหนึ่งกิโลครับ
อ๋อ ข้าว แพ็คข้าวทำเป็นเอ่อซีลค่ะ
ข้าว
ซีลถุงละหนึ่งกิโลกรัมนะคะ
หนึ่งกิโล
ค่ะ ข้าวของเรานี่ค่ะ เป็นข้าวเพื่อสุขภาพนะคะ
กิโลเจ็ด
แล้วก็เดี๋ยวพาชม เราทำเองผสมเองทุกอย่างค่ะนี่ค่ะ อันนี้เป็นสามกษัตริย์นะคะ นี่ค่ะ ข้าวของเราสุดยอดค่ะ สโลแกนของเราก็คือสดจากทุ่งมุ่งสู่คนที่เรารักค่ะ เพราะว่าข้าวเราจะเอามาใหม่ๆสดๆทุก ทุกเดือนค่ะ เรามาจากบ้านสวนแล้วเราก็เอาข้าวมาจำหน่ายที่ บ้านของเราแล้วก็เพื่อนบ้านของเราแล้วก็ที่สำคัญคือเราส่งที่ เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคะ ท่านใดสนใจไปอุดหนุนได้นะคะ บ้านสวนหลังน้อย หารายได้พิเศษค่ะ ลูกสาวเป็น แบรนด์ของเขาของลูกสาวค่ะนี่ค่ะ ของเราคือนี้นะคะนี่ค่ะ อือเดี๋ยวนะคะอาจจะไม่ชัดเพราะว่า นี่ค่ะ กล้องอันนี้เป็นไรเบอรี่นะคะ นี่ค่ะ ท่านอ่านดูนะคะเป็นไรเบอรี่ค่ะ แบรนด์เจ้าเกษตรเทรดเทรดดิ้งค่ะเทรดดิ้งอ่าโอเคคุณแม่ก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษขอโทษค่ะ โอเคค่ะนี่ค่ะแล้วก็มี ข้าวสังหยดด้วยนะคะนี่ค่ะสังหยดเราก็สั่งจากพัทลุงค่ะ เป็นสกตทางพัทลุงเลยค่ะแล้วก็ของเรามี สามกษัตริย์แล้วก็มีข้าวเอ่อ นี่ค่ะเป็นออร์แกนิกทั้งหมดเลยนะคะนี่อันนี้ก็ อาจจะหยิบมาไม่ได้ค่ะอันนี้เป็นข้าวกล้องหอมมะลิค่ะของสุรินทร์แท้ค่ะ นี่ค่ะข้าวอันนี้ก็หอมมะลิขาวค่ะนี่ ขาวล้วนเลยนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นไรเบอรี่ผสม หอมมะลิค่ะนี่ค่ะ เราจะมีหลากหลายอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ท่านใดสนใจก็ไป อุดหนุนได้นะคะอยู่ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะค่ะโครงการพึ่งหลวงค่ะ แล้วก็ฟิวเจอร์รังสิตของโครงการพึ่งหลวงเช่นกันค่ะ ของเราใหม่ๆสดๆนี่ค่ะ อันนี้ก็ไรเบอรี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็สามกษัตริย์ค่ะแต่เรา คิดจะดัดแปลงทำกันแบบนี้ค่ะเป็น สามสีนี่ค่ะก็สวยนะคะเดี๋ยวลองเดี๋ยวรอซีลดูก่อนนะคะนี่ยังไม่ซีลค่ะคุณสามีเพิ่งชั่งกิโลเสร็จ เนี่ยค่ะ ค่ะ เราสีจากเอ่อเอาข้าวจากเพื่อนบ้านนะคะเพื่อนบ้านของเราก็ที่ที่แถวแถวบ้านสวนทรงรักอะค่ะที่อำเภอปราสาทเราก็จะไปอุดหนุนเพื่อนบ้านแล้วเราก็ ซื้อข้าวเปลือกใหม่ๆเลยแล้วเราก็สีมาเลยค่ะของเราจะปลอดสารทั้งหมด ปลอดสารเคมีปลอดสารเอ่อ สารกันมอดสารฟอกขาวสารเคลือบเงา แล้วก็ที่สำคัญข้าวหอมมะลิสุรินทร์ก็ เป็นข้าวนาปีค่ะเป็นเป็นเอ่ออะไรซึ่ง เราอยากนำสิ่งดีๆให้กับ เพื่อนๆพี่น้อง พ่อแม่ของเราได้รับประทาน ข้าวซึ่งค่อนข้างจะดูแลสุขภาพนะคะนี่ค่ะ ข้าวของเราค่ะแล้วที่สำคัญนี่ค่ะเรา ผสมเองทำเองตักใส่ถุงเองทุกอย่างแล้วที่สำคัญคือคุณฝรั่ง from Belgium สามีค่ะเก่งมาก ซีนฝีมือเขาซีนเองทั้งหมดค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะโต๊ะ ที่ทำงานของเขา บ้านสวนทรงรักอยู่ที่บ้านสวนทำอะไรคะ
บ้านสวนทรงรัก
ทำอะไรคะอยู่ที่บ้านสวน
ผมทำความสะอาดทุกวันครับ
<laughs> ถางหญ้า ทำความสะอาด
ตัดหญ้าเหมือนกัน
อ่าฮะตัดหญ้าถางหญ้า
ตัดหญ้า
แล้วก็
แล้วก็ปลูก
ปลูกผัก
ปลูกผัก
อ่าฮะปลูกผักชีปลูก
ปลูกเมล็ด
อ่าฮะปลูกมะ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศปลูกมะเขือปลูกพริก
มะเขือเทศ มะเขือ
แล้วก็พริกแล้วก็
ขึ้นไทย
ขึ้นช่าย
ขึ้นฉาย
แล้วก็ผักช
ผักชีี
แล้วก็มีอะไรอีกคะ
แล้วก็
มี
มะเขือใหญ่
อ๋อมะเขือมะเขือยาว
มะเขือยาวสี
สีม่วง
สีม่วงแล้วก็สีเขียว
พยายามพูดภาษาไทยค่ะ ไม่อยากพูดภาษาอังกฤษอยากพูดภาษาไทย แล้วก็มีฟักทองด้วยแล้วก็มีแตงโมด้วย
ครับมีแตงโม
ใช่เดี๋ยวเรากลับไปบ้านเราก็ได้ทานแตงโมแล้ว ใช่ค่ะ
เรามีกล้วย เรามีมะละกอ
อ๋อดูสิเก่งมาก
นั่นแน่
เรามีกล้วยเรามีมะละกอแล้วเราก็มีสระน้ำ
มีสระน้ำ
แล้วเรามี
มีปลาเยอะ
<laughs>
ห้าหมื่นห้าหมื่นตัว
ภาษาไทยเป๊ะมากโอ้โหสุดยอดเก่งมากค่ะนี่ค่ะเราก็ช่วยกันคุณสามีภรรยาก็ผสมค่ะแล้วก็ตักใส่ถุงคุณสามีก็ชั่งเป็นกิโลแล้วเดี๋ยวคุณสามีจะซีลค่ะ
ห้าหมื่นตัว
โอเคค่ะ
ไปสอง
ถ้าอย่างนั้น คุณฝรั่งบ้านสวนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ทำงานถูกไหมคะไม่หยุด ไม่หยุดเลยทำงานทุกที่ ทำงานตลอด
ตลอด
โอเคช่วยเหลือลูกสาว แล้วก็หลานชาย
แล้วก็หลานชายหลานชายนอน
น่ารักมากโอเคค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
Enjoy your job นะคะ
ครับ
โอเคค่ะ Enjoy your job ค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายขอบคุณนะคะอย่าลืมอุดหนุนข้าวเพื่อสุขภาพของบ้านสวนหลังน้อยนะคะ
บ๊ายบาย
ค่ะ ก็แจ้งอีกให้ทราบอีกอีกรอบหนึ่งนะคะ อยู่ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ โครงการพึ่งหลวง นะคะ ไปไปอุดหนุนได้ค่ะ แล้วก็ฟิวเจอร์รังสิตใช่ไหมคะ ฟิวเจอร์รังสิตโครงการพึ่งหลวงเช่นกัน โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ